เรียกว่าเป็นประเด็นที่คนจับตาก่อนหน้านี้ค่ะหลังมีรายงานข่าวการจับกุมอดีตนายตำรวจคนดังดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบค่ะพร้อมกับภรรยาฐานสนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหน้าที่มิชอบตามหมายจับของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาคสามโดยการนำของพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยภายหลังค่ะจอนนี่และภรรยาได้รับการประกันตัวก่อนที่จะออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลยอมรับผิดวอนอย่าซ้ำเติม โดยย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ค่ะทางจอนนี่มือปราบถูกแจ้งความเอาผิดสร้างรีสอร์ทบุกรุกเข้าไปในพื้นที่เขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีก่อนที่เจ้าตัวค่ะจะออกมาโต้เดือดสวนกลับในทันทีอัดคลิปชัดเดือดไม่ไว้หน้าพร้อมประกาศแจ้งความกลับอธิบดีกรมและลูกน้องจากนั้นค่ะจอนนี่มือปราบพร้อมทนายเกิดผลแก้วเกิดทนายความได้เดินทางยื่นหลักฐานร้องทุกข์กล่าวโทษขอให้คณะกรรมการป้องกันและการปราบปรามการทุจริตแห่งชาติขอให้ดำเนินคดีอธิบดีกรมพัฒนาสังคมตามกฎหมายอาญามาตราหนึ่งห้าเจ็ดฐานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ก่อนที่จะเปิดใจเคลียร์กลางรายการโหนกระแสยืนยันค่ะว่าตนเองนั้นซื้อที่มาอย่างถูกต้องโดยมีผู้ใหญ่บ้านกำนันเซ็นลงนามเป็นพยานและยังได้มีการพูดคุยกับทางนายกันตพงษ์รังสีสว่างค่ะอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงก่อนที่จะหาทางลงร่วมกันซึ่งก็ดูเหมือนว่าเรื่องราวจะจบได้ด้วยดีค่ะโดยภายหลังเนี่ยทางจอนนี่เองก็ยังได้มีการโพสต์ภาพที่ท่านอธิบดีลงพื้นที่ไปยังจังหวัดอุบลราชธานีเพื่อพูดคุยกับชาวบ้านและหาทางออกร่วมกันค่ะ จากนั้นค่ะคุณผู้ชมในวันที่หนึ่งสิงหาคมเนี่ยก็มีการปรากฏภาพของจอนนี่มือปราบที่เข้าไปพบกับทางบิ๊กเต่าค่ะที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบชก.โดยเจ้าตัวเนี่ยตอบกับผู้สื่อข่าวเพียงสั้นๆค่ะว่าการมาพบครั้งนี้ไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรเป็นเพียงการแวะมาเยี่ยมบ้านเก่าเพราะเป็นหน่วยงานที่เคยสังกัดอยู่เท่านั้นก่อนที่จะเดินเข้าอาคารไปค่ะแต่ก็มีการรายงานข่าวค่ะว่าดาบตำรวจยุทธพลหรือจอนนี่มือปราบเดินทางเข้ามาขอพบพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผบชก.เพื่อนำพานพวงมาลัยมาไหว้ขอความเห็นใจหลังตัวเองค่ะถูกตำรวจสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ตรวจสอบดำเนินคดีกรณีสร้างรีสอร์ทบุกรุกพื้นที่เข้าไปในเขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีโดยไม่ได้รับอนุญาตใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงจึงเสร็จสิ้นค่ะขณะที่ทางพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วก็กล่าวยอมรับค่ะว่าทางจอนนี่มือปราบเองได้มีการเข้ามาขอพบพร้อมนำพานดอกไม้มาไหว้ขอความเห็นใจจริงซึ่งตนก็รับฟังคำอธิบายของเจ้าตัวแต่ในส่วนของคดีจะผิดหรือถูกก็ต้องว่ากันไปตามหลักฐานข้อเท็จจริงทางนี้ขอยืนยันค่ะว่าตนกับจอนนี่มือปราบนั้นไม่เคยมีเรื่องบาดหมางส่วนตัวกันแต่อย่างใด จากนั้นค่ะคุณผู้ชมทางด้านของจอนนี่มือปราบเองก็ได้มีการอัดคลิปกล่าวขอโทษนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีปมที่เคยออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประเด็นเรื่องคลิปเสียงหลุดคุยกับฮุนเซนประธานวุฒิสภากัมพูชาก่อนหน้านี้ค่ะเมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนโดยในคลิปดังกล่าวนั้นจอนนี่ก็ได้มีการตำหนิและพูดวิพากษ์วิจารณ์นายกรัฐมนตรีค่อนข้างแรงค่ะโดยเฉพาะคำที่บอกว่าคนโง่ไม่ควรเป็นผู้นำแต่ล่าสุดเนี่ยก็ได้มีการออกมาขอโทษจนทำให้เกิดกระแสตีกลับและวิพากษ์วิจารณ์ทางจอนนี่ไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ
กราบสวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบที่เคารพรักทั่วประเทศ คลิปนี้ผมมากราบขอโทษท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรท่านนายกรัฐมนตรี ที่วันที่ สิบแปด มิถุนายนกับผมได้ก้าวล่วงท่านด้วยถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมประพฤติตนไม่สมควรใช้กิริยาวาจาไม่สมควร วันนี้ผมมากราบขอโทษท่านจากใจและ ยังคงปรารถนาดีจากหัวใจ ต่อตัวท่านและครอบครัวของท่านที่ท่านและครอบครัวของท่านได้สร้างคุณูปการประโยชน์สิ่งดีๆให้กับประเทศชาติมามากมาย ผมต้องกราบขอโทษจากใจ และพร้อมสำนึกผิด ที่เป็นแบบอย่างไม่ดีในฐานะวันนั้นที่ผมคิดไต่ตองไม่ถ้วนทีเป็นข้าราชการเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของท่านเป็นแบบอย่างไม่ดีผมขอน้อมรับผิดและขอกราบขอโทษท่านอย่างสูง ผมพร้อมที่จะใช้สื่อกระบอกเสียงของผมต่อจากนี้เป็นสื่อกระบอกเสียงช่องทางดีๆเพื่อเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติช่วยงานต่อรัฐบาลและทางการ เพื่อเป็นสิ่งดีๆให้เกิดประโยชน์ต่อแผ่นดินประเทศชาติต่อต่อไปคลิปนี้นะครับผมขอกราบประทานและขอโทษจากใจของผมคนนี้นะครับ ต่อครอบครัวของท่านตลอดจนท่านนางสาวแพทองธารชินวัตรด้วยความเคารพอย่างสูงจากใจจอนนี่มือปราบครับด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ
จนกระทั่งวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาค่ะก็มีรายงานข่าวการบุกรวบดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือจอนนี่มือปราบและภรรยาค่ะซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องหาห้ารายที่ถูกออกหมายจับในคดีที่เกี่ยวข้องกับการก่อสร้างและประกอบกิจการรีสอร์ทโดยมิชอบด้วยกฎหมายจากการสืบสวนสอบสวนของตำรวจสอบสวนกลางค่ะพบว่าดาบตำรวจยุทธพลหรือจอนนี่มือปราบและภรรยาค่ะได้ร่วมกันซื้อที่ดินในพื้นที่ซึ่งเป็นเขตป่าไม้ส่วนกลางของนิคมสร้างตนเองลำดงน้อยอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีและได้ดำเนินการก่อสร้างรีสอร์ทจอนนี่มือปราบโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตสืบเนื่องจากก่อนหน้านี้ได้มีตัวแทนจากกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เขาแจ้งความพนักงานสอบสวนบกปทสว่ารีสอร์ทล่องแพและบ้านพักภูวิลล่าของจอนนี่มือปราบและภรรยา ก่อสร้างบุกรุกเข้าไปในพื้นที่ป่าไม้ของนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยจึงจัดกำลังลงพื้นที่เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมาก่อนพบว่ารีสอร์ทดังกล่าวมีการรุกล้ำพื้นที่ป่าไม้จริงอีกทั้งจากการลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ยังพบความผิดปกติเกี่ยวกับการยื่นขออนุญาตก่อสร้างรีสอร์ทดังกล่าวด้วยเพราะตามหลักความเป็นจริงแล้วไม่สามารถขออนุญาตก่อสร้างได้เนื่องจากเป็นที่นิคมหรือที่ป่าไม้ทางตำรวจบก.ปปป.จึงจัดกำลังลงพื้นที่แฝงตัวสืบสวนตรวจสอบพฤติกรรมของเจ้าหน้าที่รัฐท้องถิ่นที่มีอำนาจในการออกใบอนุญาตให้ก่อนพบว่ามีการใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่โดยมิชอบเพื่อช่วยเหลือหรือเอื้อประโยชน์ให้กับดาบตำรวจยุทธพลและภรรยาที่เป็นนายทุนหรือเจ้าของรีสอร์ทให้สามารถก่อสร้างได้โดยมีพฤติการในการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่รัฐในท้องถิ่นซึ่งประกอบไปด้วยผู้ใหญ่บ้านอดีตผู้อำนวยการกองช่างและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหรืออบต.ในการปลอมแปลงเอกสารและรับรองข้อความอันเป็นเท็จเพื่อให้ได้มาซึ่งเอกสารสิทธิ์ในการขอเลขที่บ้านขอติดตั้งมิเตอร์น้ำไฟฟ้าและจดทะเบียนพาณิชย์สำหรับกิจการรีสอร์ททั้งที่ทราบดีว่าพื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ป่าไม้และไม่มีอำนาจในการออกเอกสารรับรองให้การกระทำดังกล่าวจึงเข้าข่ายฐานความผิดเป็นผู้สนับสนุนเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่รัฐและได้ประโยชน์โดยมิชอบด้วยกฎหมายเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาขบวนการดังกล่าวได้ทั้งหมดห้ารายโดยทั้งหมดถูกจับกุมตัวที่อบต.คำเขื่อนแก้วก่อนที่ทางจอนนี่มือปราบและภรรยาและอีกสามคนค่ะได้รับการประกันตัวในเวลาต่อมาโดยทางจอนนี่เองเนี่ยยังได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านโซเชียลด้วยการโพสต์ข้อความยอมรับผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นและขอความเห็นใจจากชาวเน็ตอย่าซ้ำเติมเพราะตนนั้นก็เครียดมากโดยระบุว่าผมขอโพสต์เรื่องคดีรีสอร์ทผมโพสต์นี้เป็นโพสต์สุดท้ายก่อนจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกขอให้เป็นเรื่องเลวร้ายของชีวิตที่ได้พบเจอครับฝากถึงทุกๆท่านที่ติดตามข่าวผมมาตลอดครับด้วยความเคารพในสื่อโซเชียลอย่าโพสต์ดราม่าอย่าเมนด่าอย่าลงคลิปซ้ำเติมผมเลยนะครับผมล้มแล้วอย่าซ้ำผมเลยผมยอมทุกอย่างแล้ว ผมไม่ใช่คนเลวหรือคนชั่วอะไรทำมาหากินสุจริตตั้งมั่นในความดีตลอดคนเราก็มีผิดพลาดได้เรื่องกฎหมายที่ดินนิคมเป็นเรื่องละเอียดอ่อนผมไม่มีเจตนาจะทำผิดอะไรตั้งแต่เริ่มครับอย่าด่าผมเลยผมก็ไม่ได้มีเจตนาจะไปบุกรุกอะไรความตั้งใจในปีนั้นอยากเข้ามาพัฒนาการท่องเที่ยวอุบลบ้านเกิดสร้างงานสร้างรายได้สร้างอาชีพอยากให้คนมาเที่ยวบ้านผมเยอะๆผิดผมก็น้อมรับและพร้อมแก้ไขครับวันนี้ผมและภรรยาถูกออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยและได้ประกันตัวเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปครับผมสงสารเมียมากๆและคุณแม่ผมที่ต้องช็อกจนสุดผมขอกราบขอโทษทุกๆคนจากหัวใจลูกผู้ชายครับโซเชียลอย่าด่ามาอย่าแขวะอย่าแซะอย่าปั่นผมเลยผมโดดมาหนักมากพอแล้วสงสารผมเถอะครับอย่าซ้ำผมเลยให้โอกาสผมทำมาหากินเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียลูกน้องด้วยครับความดีผมก็เคยสร้างไว้มีมากมายกราบขอบพระคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆท่านที่ให้ความเป็นธรรมต่อผมและภรรยาผมและภรรยาจะเข้าสู่กระบวนการต่อไปครับรีสอร์ทผมต้องปิดตัวลงตามคำสั่งไปก่อนอย่าด่าอย่าแซะผมต่อเลยนะครับขอพื้นที่ให้เมียผมตัวผมทำมาหากินต่อไป ผมไม่ได้ใช่คนเลวครับคนเราไม่มีใครอยากพลาดครับพลาดก็แก้ไขโซเชียลอย่าซ้ำผมเลยสงสารผมทีครับผมเครียดมากๆขอบคุณทุกๆกำลังใจครับผมจะตั้งมั่นทำความดีช่วยเหลือชาวบ้านต่อไปครับ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าก็มีหลายคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นค่ะอาทิหนุ่มเม้กอภิสิทธิ์ศิลปินในสังกัดที่บอกว่าเป็นกำลังใจให้อายคือเก่าครับฟ้าของครูไพบูลย์แสงเดือนบอกว่าเป็นกำลังใจให้อายเอื้อยเสมอครับผมขอให้ทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับขณะที่ชาวเน็ตรายอื่นๆเองก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นเช่นกันค่ะอาทิคนเราไม่มีใครขาวร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับมีดำทุกคนเชื่อผมสู้ๆครับพี่ทุกคนมันผิดพลาดกันได้ครับไม่มีใครเคยทำผิดพลาดลุกขึ้นสู้ใหม่ครับคนเราผิดพลาดกันได้ผิดก็ยอมรับผิดและแก้ไขอย่าให้เกิดขึ้นอีกแค่นั้นครับสู้ๆครับ ส่วนทางด้านของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะก็ได้ออกมาอธิบายในเรื่องคดีของจอนนี่มือปราบสาเหตุที่ถูกรวบและถูกแจ้งข้อหาหนักว่าไม่ใช่แค่บุกรุกที่ดินเท่านั้นงานนี้เนี่ยทำเอาหลายคนถึงกับปากอ้อทันทีค่ะโดยทนายรณรงค์เนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความแบบนี้ค่ะว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีนายตำรวจหลังฉากงัดตำรวจสอบสวนกลางทำไมจอนนี่มือปราบถึงถูกศาลออกหมายจับกรณีจอนนี่มือปราบหรือดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์ที่กำลังเป็นข่าวใหญ่ในขณะนี้มีเบื้องหลังเกี่ยวข้องกับที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเองลำโดมน้อยจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสาม ตามมติคณะรัฐมนตรีเพื่อรองรับและช่วยเหลือชาวบ้านที่ถูกเวนคืนที่ดินจากการสร้างเขื่อนโครงการสิทธิที่ดินในนิคมสร้างตนเอง หนึ่ง ผู้มีสิทธิเดิมคือผู้ที่ย้ายเข้ามาตามโครงการรัฐและได้รับสิทธิ์จากการเป็นสมาชิกนิคม สอง เงื่อนไขการโอนขายที่ดินสมาชิกนิคมที่ต้องการขายที่ดินจะทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดที่ดินหรือหนังสือรับรองการทำประโยชน์นสสามกและพ้นกำหนดเวลาห้ามโอนตามกฎหมายอ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปดทับสองห้าห้าห้า ดังนั้นชาวบ้านที่เพียงเข้ามาทำกินชั่วคราวก่อนจะได้รับสิทธิสมาชิกจะไม่สามารถโอนขายหรือปลูกสร้างได้ตามกฎหมายปมปัญหาการซื้อขายของจอนนี่จากข้อเท็จจริงที่ปรากฏมีเหตุให้น่าเชื่อว่าคนขายที่ดินให้จอนนี่ไม่ใช่ผู้ครอบครองสิทธิ์ในที่ดินอย่างถูกต้องแต่เป็นเพียงผู้ที่เข้ามาทำกินชั่วคราวและยังไม่มีสิทธิ์ครอบครองในทางกฎหมายการซื้อขายเช่นนี้จึงเข้าลักษณะเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าศูนย์อ้างอิงคำพิพากษาศาลฎีกาที่ ห้าแปดหนึ่งเก้าทับสองห้าห้าสองจากคดีบุกรุกสู่คดีอาญาหนักหากเป็นเพียงการบุกรุกที่ดินนิคมหรือที่ดินรัฐตามปกติอัตราโทษในทางอาญาไม่สูงมากนักและในทางแพ่งก็เพียงรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างออกไปแต่ในกรณีนี้มีประเด็นหนักกว่านั้นคือมีการเกี่ยวข้องกับเจ้าพนักงานรัฐมีเรื่องเอกสารทางราชการเข้ามาเกี่ยวข้อง กับเจ้าพนักงานรัฐมีเรื่องเอกสารทางราชการเข้ามาเกี่ยวข้องรายละเอียดคดีว่าเอกสารอะไรต้องฟังจากสอบสวนกลางแต่คาดการว่าเป็นเอกสารเกี่ยวกับใบอนุญาตของอบต.ในพื้นที่ที่ออกให้โดยไม่มีอำนาจและเมื่อจอนนี่เอาไปใช้หรือไปขอให้เขาออกใบอนุญาตหรือเอกสารใดๆที่มีสิทธิตามกฎหมายโดยไม่มีสิทธิ์จึงนำมาสู่ข้อหาสนับสนุนหรือเป็นตัวการร่วมในความผิดเกี่ยวกับการประพฤติมิชอบของเจ้าพนักงานซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของปปป.ข้อหาจึงขยับไปสู่ความผิดเกี่ยวกับเจ้าพนักงานและความผิดเกี่ยวกับเอกสารราชการซึ่งมีอัตราโทษสูงถึงสามปีจึงเข้าเงื่อนไขให้ศาลออกหมายจับได้ตามมาตรา หกสิบหก วงเล็บหนึ่งประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาสรุปจอนนี่มือปราบจึงไม่ได้ถูกออกหมายจับเพียงเพราะบุกรุกที่ดินแต่เป็นเพราะการกระทำที่เกี่ยวข้องกับครอบครองที่ดินรัฐโดยมิชอบการทำเอกสารที่เกี่ยวพันกับเจ้าพนักงานและมีน้ำหนักตามพยานหลักฐานว่าเข้าข่ายความผิดอาญาร้ายแรงอัตราโทษสูงกว่าสามปีทำให้ศาลอนุญาตให้ออกหมายจับได้ ขณะที่ชาวเน็ตเองค่ะก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันไปต่างๆนานาอาทิถ้าไม่ใสสะอาดจริงๆอยู่ลำบากต่อคนใหญ่อยู่ข้างหลังช่วยไม่ได้ควรเงียบๆดีที่สุดชอบหาแต่แสงก็จบแบบนี้แหละงานนี้จอนนี่พลาดเต็มๆปากไวดีโซเชียลเป็นเหตุสังเกตได้อำนาจอยู่ในมือใครคนนั้นชนะจับให้หมดนะอย่าเลือกปฏิบัติเขาใหญ่เขากระโดงสิรินธรมีเป็นร้อยรีสอร์ทนะท่าน นอกจากนี้ค่ะทางทนายรณรงค์ยังโพสต์ถึงจอนนี่มือปราบอีกค่ะว่าจอนนี่มือปราบโพสต์ยอมรับผิดคดีรีสอร์ทวอนโซเชียลอย่าด่าอย่าแซะอย่าลงคลิปซ้ำแฮชแท็กจอนนี่ยอมแพ้ศึกแห่งอำนาจรัฐอย่างสมศักดิ์ศรีแล้วอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นนี้เนี่ยจะมีอะไรออกมาอัปเดตอีกหรือไม่ต้องรอติดตามไปพร้อมๆกันค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ช่อง YouTube TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ด้วยนะคะ และสำหรับใครค่ะที่สนใจติดต่อโฆษณาติดต่อได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยค่ะ